ขอร้องนะคะ ช่วยผ่อนผันสักนิดเถอะค่ะ
ถ้าป้าไม่ยอมจ่ายนะ ป้าเตรียมรอรับหมายศาลได้เลย
อย่าเลยนะคะ อย่าเลยนะคะ ขอร้องค่ะ อย่ายึดทางป้าเลยนะคะ ป้าจะต้องดูแลลูกอีก
Lovely Kids Thailand
ด็อกบาเตรียมยิง เอ้ย เย้
ป้าหนันใกล้ถึงหรือยัง
ใกล้ถึงแล้วค่ะ อยู่ข้างหน้านี่เอง
คนพวกนี้นี่ พอปล่อยให้กู้เงินแล้วก็หายหัวกัน แบบนี้ต้องยึดร้านซะให้เข็ด
นี่ เล่นบอลให้มันห่างๆรถนะ เดี๋ยวโดนรถแล้วมันจะเสียหาย
ครับ ไม่โดนหรอกครับ เดี๋ยวผมจะไปเล่นตรงนู้น
ดีมาก
ไปเดี๋ยวฝนตก
ทอง พี่ครับพี่ครับ ทองตก
คุณลูกหมู นั่นทองคุณลูกหมูนี่คะ
นั่นทองของพี่หรือเปล่าครับ
จริงด้วย ขอบใจจ้ะ
ไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวจ้ะ เธอรู้ได้ยังไงว่าเป็นทองของพี่
ก็เมื่อกี้ผมเล่นบอลอยู่ มันยังไม่มีทอง แสดงว่าเป็นทองของคนในรถครับพี่
ถามหน่อย ทำไมเธอไม่เอาไปเลยล่ะ
ไม่ได้ครับ แม่สอนไว้ ถ้าไม่ใช่ของเราก็อย่าไปเอา ไม่อย่างนั้นเขาจะเรียกว่าขโมยครับพี่
อ่ะ พี่ให้รางวัลของการทำความดี
รับไปสิ ทำไมอ่ะ น้อยไปเหรอ
ไม่เป็นไรครับ คุณแม่บอกว่าทำความดีอย่าหวังผลตอบแทน
ขอบใจจ้ะ แม่เธอโชคดีมากๆเลยนะ ที่มีลูกอย่างเธอ
ครับ
ไว้ถ้าพี่มีโอกาสได้เจอกันอีก พี่จะตอบแทนแล้วนะ
ครับ งั้นผมขอตัวไปเล่นบอลก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ดีจ้ะ
ขอร้องนะคะ ช่วยผ่อนผันสักนิดเถอะค่ะ ช่วงนี้ร้านก็แย่เหมือนกัน ฉันมีภาระต้องดูแลลูก อย่าเพิ่งหยุดร้านเลยนะคะ
โอ๊ยป้า ป้าคิดว่าฉันกินหญ้ากินอากาศหรือไง ฉันต้องกินข้าวนะ ครอบครัวฉันก็มี เล่นติดหนี้ไม่จ่ายแบบนี้ ฉันจะเอาเงินที่ไหนเลี้ยงครอบครัว
ขอร้องนะคะ ขอผ่อนผันอีกสักเดือนเถอะค่ะ
โอ้ยป้า ป้าไม่จ่ายมาหลายเดือนแล้วนะ
คิดดู นี่ฉันค้ำประกันให้ป้า จนโดนเจ้านายด่า เจจ่ายมาเถอะ จะได้ไม่ต้องมายึดร้าน
ฉันขอร้องแล้วนะ อย่ายึดร้านฉันเลย ที่นี่เป็นที่ทำมาหากิน ถ้ายึดไปแล้วแล้วฉันจะทำไง
ไปกันใหญ่แล้วป้า ถ้าป้าไม่ยอมจ่ายนะ ป้าเตรียมรอรับหมายศาลได้เลย ไปป้าหนันกลับ
อย่าเลยนะคะ อย่าเลยนะคะ ขอร้องค่ะ อย่ายึดร้านป้าเลยนะคะ อย่าเลย
เอ๊ะ แม่ พวกนั้นทำอะไรแม่อะ
ปล่อยนะ
แม่ ทำอะไรแม่ผมอะ
คุณลูกหมู นี่มันเด็กคนนั้นนี่คะ
นี่แม่ของเธอเหรอ
ใช่ครับ แม่ลุกขึ้น ผมรักแม่ผมมาก คุณมาทำร้ายแม่ผมทำไม
เปล่านะ พวกเราไม่ได้รังแกแม่เธอ แม่เธอติดหนี้
ป้าหนัน
แม่
หนู
ฉันผิดเองแหละ ฉันขอโทษ ป้า ป้าโชคดีแล้วนะ ที่มีลูกชายแบบนี้ ความดีของลูกชายป้าทำให้ฉันใจดำกับป้าไม่ลง เอาเป็นว่าหนี้สินทั้งหมด ถ้าป้าพอเมื่อไหร่ ป้าติดต่อฉันมานะ
จ้าขอบ
ไม่ต้องจ้ะป้า ไม่ต้องจ้ะ
ขอบคุณมาก
งั้นฉันไปแล้วนะ ดูแลแม่เธอดีๆล่ะ
ครับ
ไป
ค่ะคุณลูกหมู
เกิดอะไรขึ้นนะลูก
ผมเจอทองและผมก็คืนพี่เขาครับ
โอ้ยเก่งมากๆเลยลูกแม่
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝัน
Lovely Kids Thailand